สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาเศรษฐกิจพอเพียง เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ หัวข้อการเรียนก็คือความเป็นมา ความหมาย หลักแนวคิดนะคะ ของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับการจัดการความรู้นะคะ เรามาดูความเป็นมานะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นปรัชญาที่ชี้แนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตน ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า มีพระราชดำรัสแก่ประสงค์นิกรชาวไทยมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ พระองค์ได้ทรงเน้นย้ำถึงแนวทางการพัฒนา หลักแนวคิดพึ่งตนเองเพื่อให้เกิดความพอมีพอกิน พอใช้ของคนส่วนใหญ่ โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ตลอดจนเตือนสติปวงชนชาวไทยนะคะ ไม่ให้ประมาทนะคะ มีการตระหนักถึงการพัฒนาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนที่ถูกต้องตามหลักวิชาและการมีคุณธรรม เป็นกรอบในการปฏิบัติและการดำรงชีวิตนะคะ วิกฤตต้มยำกุ้งนะคะ เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะเมื่อพ.ศ. สองพันสี่สิบ นะคะ หรือเราเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง เริ่มต้นเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นวันที่ประเทศไทยประกาศลอยตัวค่าเงินบาทนะคะ และต้องขอความช่วยเหลือทางการเงินกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะ วิกฤตครั้งนั้นเนี่ยส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจ และสร้างความเสียหายแก่บ้านเมืองต่อประเทศไทยมาก ส่งผลไปถึงภูมิภาคอาเซียน และอีกหลายประเทศในเอเชีย จนเป็นวิกฤตทางการเงินในที่สุดนะคะ คราวนี้การวิกฤตนำไปสู่แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาตินะคะ ฉบับที่ เก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ฉบับและฉบับที่ สิบ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกระดับและทุกภาคส่วนของสังคมนะคะ มีความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปเป็นพื้นฐานและแนวทางในการดำรงชีวิต อันจะนำไปสู่การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ร่มเย็นนะคะ แผนปัจจุบันแผนพัฒนาฉบับที่ สิบสาม ที่ประกาศใช้เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บทเรียนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ คราวนี้เราไปดูหลักแนวคิดนะคะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีหลักการพิจารณาอยู่ ห้า ส่วนด้วยกัน หนึ่ง กรอบแนวคิดเป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางการดำรงชีวิตและการปฏิบัติตนในทางที่ควรจะเป็น โดยมีพื้นฐานจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทยที่นำมาประยุกต์ใช้ตลอดเวลานะคะ สอง หลักคุณลักษณะเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตนได้ระดับทั่วโลก โดยเน้นการปฏิบัติบนทางสายกลางและการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอน สาม คำนิยามความพอเพียงประกอบด้วยสามคุณลักษณะดังนี้ หนึ่ง ความพอประมาณหมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน ไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ สอง ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้น อย่างรอบคอบ ครบวงจร บนพื้นฐานของความถูกต้อง ความเป็นจริง ตามหลักวิชาการ หลักกฎหมาย หลักศีลธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมที่ดีงาม ทั้งในระยะยาวต่อตนเองและผู้อื่น อันที่สามนะคะ การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นทั้งในเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เพื่อให้สามารถปรับตัวและรับมือได้ทันทีนะคะ สี่ เงื่อนไขการตัดสินและการดำเนินกิจกรรมต่างๆเนี่ยให้อยู่ในระดับพอเพียงต้องอาศัยทั้งความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐานดังนี้ หนึ่งนะคะ เงื่อนไขความรู้ประกอบด้วยความรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นปฏิบัตินะคะ ต่อไปนะคะ เงื่อนไขคุณธรรม คุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างให้เป็นพื้นฐานของคนในชาติ ประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความขยันอดทน มีความเพียร รู้รับผิดชอบ ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและเหมาะสม ไม่โลภ ไม่ตระหนี่ รู้จักแบ่งปัน และรับผิดชอบในการอยู่ร่วมกันผู้อื่นในสังคม อันนี้ห้านะคะ แนวทางการปฏิบัติผลที่คาดว่าจะได้รับการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ก็คือ การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน ทั้งด้านสังคม ทางด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ความรู้ และเทคโนโลยี อ่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศและพัฒนาคนคือ หนึ่ง เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับการขจัดความจนและความเสี่ยงของทางเศรษฐกิจ สอง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพื้นฐานของการสร้างพลังอำนาจของชุมชนและการพัฒนาศักยภาพชุมชนให้เข้มแข็ง เพื่อเป็นรากฐานการพัฒนาประเทศที่ดียิ่งขึ้น สาม เศรษฐกิจพอเพียงช่วยยกระดับความรับผิดชอบต่อสังคมของบริษัทด้วยการสร้างข้อปฏิบัติในการทำธุรกิจที่เน้นผลกำไรระยะยาวในการบริบทที่มีการแบ่งปัน สี่ หลักการเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการปรับปรุงมาตรฐานธรรมาภิบาลในการบริหารงานของภาครัฐ ห้า ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถใช้เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายของชาติ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต่อสถานการณ์ที่เข้ามากระทบโดยฉับพลัน เพื่อปรับปรุงนโยบายต่างๆให้เหมาะสมยิ่งขึ้น หก ในการปลูกฝังจิตสำนึกพอเพียงจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนค่านิยมและความคิดของคน เพื่อให้เอื้อต่อการพัฒนาคน อ่า วันนี้นะคะ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ